วันนี้เป็นต้มเลือดหมูง่ายๆไงก็เลย
ป้านี่ของพี่เต๋อนะจ๊ะ
เอาทุกอย่างนะคะ นี่
ไอ้พี่หน่อง
อืม
ระวังโทรศัพท์ร่วงในหม้อนะ ลาวางไว้ข้างหลังก็ได้ไม่ต้องยก
มันจะใช่แล้วก็กลัวมันโดนมือตากล้องอยู่เนี่ย โทษนะคะไหน โอเค ไม่อิ่มไม่เติมได้นะคะ มาหนูมา
ไม่เอากระเทียมดอง ทำภาพยนตร์เนี่ย
เชิญค่ะ ตับเติบไม่เอาอะไรใช่ไหมลูกเลือดก็ไม่เอาโอเคโอเคเอาหมูสับกับหมูชิ้นนะ
เหลือแต่น้ำซุปแล้วนะ ป้าเอาแป้งทอด